อุ้ยขึ้นมาข้างบนบนนี้นี่ บนนี้ บนนี้ลงไปลงไปลงไปโอ้ย ลูกๆเขาสูบปลาในคลองค่ะ ดูโอ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โอ้ยขึ้นมาข้างบนบนนี้นี่ บนนี้ บนนี้ลงไปลงไปลงไปโอ้ย ลูกๆเขาสูบปลาในคลองค่ะ ปลาดุก ขึ้นข้างบน ลงไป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  ดูลูกขึ้นมาขึ้นไปอยู่บนตรงนั้นน่ะตั้งเยอะเลยข้างบนนั่น ตรงนั้นน่ะลูกเนี่ย ตรงนั้นน่ะ
เก็บปลาขาว เขาแม่ปลาขาวใหญ่
ดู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 ปลา ดูปลา
มันสิไปเอง
โอ้ยอยู่ใต้ตรงนั้นน่ะเยอะเลยมีแต่ปลาดุกลูก ดูโอ้ย ดู ดูปลาดูปลาท่านผู้ชม ปลาคลองนาของป้าแมงค่ะ มันแห้ง ก็เลยสูบเอารอเอาน้ำใหม่ดูปลาดุก เต็มเลยปลาช่อนตรงนั้นด้วยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ดู ดูแบบนี้ให้ชอบ ตรงนี้ ดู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  ดูดูไอ้เจ้าม่อนดูดูไอ้ม่อนด้วย อยากลงน้ำดูดูดูไม่ต้องลงม่อนไม่ต้องลง โอ้ยดูหนู ม่อนไม่ต้องลงขึ้นไปม่อน ม่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปหาพี่อาริน โอ้ยดูกุ้งก็กระโดดกุ้ง ดูดูดู ดูปลาค่ะท่านผู้ชมปลาดุกเยอะมากเลย
โอ้เจ้า
โอ้ โอ้ ดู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  อย่าให้แห้งมากนะลูกเหลือเชื้อมันด้วย แล้วก็ดูดน้ำลง <laughs> โอ้ โอ้ สงสัยตัวใหญ่เลยนั่น โอ้โอ้ โอ้ ดูดู ดูค่ะดูท่านผู้ชมปลา มันขึ้นมาข้างบน ดูดู โอ้ยอยู่ตรงนั้นอีก นู่นดูดูดู ปลา มันก็คือปลาดุกค่ะท่านผู้ชมดูดิ ดูวิธีจับปลาดุกนะ <laughs> ป้าไม่กล้าหรอก
ไปลูกแม่เลย
ดู โอ้ ดูดิเต็มไปหมดแล้วปลาดุกไอ้มันออกไปมันออกไปออกไปลูกออกไปดูดูดูอยากยุ่งจังเลย ดูโอ้ย วิถีชีวิตค่ะวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ อยู่ไร่อยู่นา เวลาน้ำแห้งน้ำขอดเราก็จะเอาปลาเนาะ ขึ้นสูงดูขึ้นมาข้างบนดิ ดูดูมันลงไปมันช่วยไม่ได้หรอกมันขึ้นไปขึ้นไป ดูดูดู โอ้ยโอ้ยปลาตะเพียน ดูชอบ อีกตัวนึงโอ้ยหอยจุ๊บเยอะเลย ดูวิธีจับปลาดุกนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะกำเลย <laughs> เราต้องดูวิธีมันด้วย วิธีเงี้ยง ดูดูดูโอ้ย ดู อ้าว ปลาตะเพียนค่ะท่านผู้ชม มันเป็นคลองนะคะคลองธรรมชาติค่ะ คลองที่บ้านนาของป้าแมงค่ะที่ ปลาเป็นปลาธรรมชาตินะคะไม่ใช่ปลานำมาเลี้ยงแต่อย่างใดนะคะ โอ้นู่นนู่นนู่น นู่นก็มี
นี่อย่างมัน
มันออกมามันช่วยไม่ได้หรอก ออกมาลูกออกมา ออกมา ดู มีหอยด้วยนะคะเก็บหอยกันด้วยดู ดูปลาเล็กปลาน้อย ตัวเล็กไว้ทำพันธุ์ <laughs> เอาทิ้งไว้ เดี๋ยวน้ำมา ว่าพายุจะเข้าวันนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็ป้าแมงก็ หว่านข้าวนะคะปั่นนา เตรียมพื้นที่ที่จะหว่านข้าวด้วยนะคะวันนี้นะคะข้าวนาปีของป้าแมงค่ะ ดูปลาโอ้ปลากระดี่ก็เยอะค่ะท่านผู้ชมดู ดูปลา ไอ้มดก็ลุย <laughs> หอยทางนี้เยอะมดหอยทางนี้เยอะเลยหอยจุ๊บ
ตายแล้วพวกมัน
มันขึ้นไปมันขึ้นไป ขึ้นไป โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสรุปผลปลากันนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปผลปลากันค่ะค่ะท่านผู้ชมเรามาสรุปผลปลากันค่ะดู
เอาออกไม่อ้วน
ปลากระแยง
จับใส่ถุงมือ
ดู ดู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 ปลาหมอ ปลาสลิดดูปลาช่อนดูตัวเบลอเลยโอ้ ปลาดุกก็เยอะค่ะท่านผู้ชมปลาดุกนาบ้านป้าแมงอ่ะที่นาของป้าแมงเยอะมากเลย ค่ะ
เก็บปลาดุกตัวอยู่นี่ออก
ได้ปลาเยอะเลยได้ปลาเยอะเลยค่ะ
บางอันก็มีตัวเลือด
ดูดิ
บางอัน
ดู
เขาก็เอาปลาขาวออกมาสิแล้วเอาปลาดุก
ดู
น้องเอาตังค์มาแม่
โอเคค่ะท่านผู้ชม ป้าแม้งก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
แม่ทำไมตัวหนี
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ
เฮ้ย
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ